สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันค่ะนี่เลย เป็นพัสดุสกุชชี่ที่เราสั่งมานะคะ สั่งมาจากร้านนี้เลยค่ะ squishy_gammy นะคะ ก็นี่เลย ส่งมาแบบลงทะเบียนค่าส่ง 18 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย นี่เป็นกล่องไซส์0นะคะ ชึบ ตัดเชือก แล้วก็กรีดเลยค่ะ เอือ กรีดยังไงอะ ตัดผ้าแบบพิสดาร อุ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เปิดออกมานะคะ ก็จะมีเป็นของแถมนะคะ เป็นกระดาษโน้ตนะคะ ใส่มาในถุงสีแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้แปะเทปเลยนะคะ แล้วก็ของที่เราสั่ง นี่เลย โห ใส่กล่องมาไซส์ใหญ่เลย ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเครป Hello Kitty นะคะ เป็น Hello Kitty เครปนั่นเอง โอ้ย น่ารักมากเลยอะ แต่มันชิ้นใหญ่กว่าที่คิดนะคะ นี่นะคะ เป็นแท็กนะ ไม่แน่ใจว่าแลหรือยังนะคะ แต่ว่าน่าจะแลแล้วนะคะ แท็กนะ ก็มีเป็นลายเส้นแล้วก็บาร์โค้ดนะคะ มีลายเส้นปี 2015 นะคะ เขียนว่า Sanrio นะ โอ้โห น่ารักอะ่ะ เป็นเครป Hello Kitty นะคะ อันนี้จะมีเป็นกล้วยด้วยค่ะ มีเป็น banana แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Hello Kitty มีวิปปิ้งครีมนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า KT นะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็มีปักกี้นะคะ บาเชียนสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลยค่ะ อุ้ยมันไม่ slow อ่ะ โอ้ ทำไม มันไม่ slow นะคะ แต่ว่าคือมันนิ่มนะ เสียใจอยากให้มันแอบ slow นิดนึง เราก็คิดว่ามันจะ slow แต่ว่าไม่ slow ก็ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักมาก โอ้ยเล็บดำอ่ะ <gasps> เครป Hello Kitty โอ้ยมันไม่ slow อ่ะ ว้า ไม่เป็นไร แต่ก็น่ารัก คือมันน่ารักมาก ไม่ slow ถ้า slow มันจะดีกว่านี้นะ เราว่า โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับของแถมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย อยากให้มัน slow อ่ะ เออ น่ารัก